สวัสดีครับอยู่กับอ้วนจูเนอร์นะฮะวันนี้กลับมากับรายการรู้หรือไม่รู้หรือไม่วันนี้ก็คือรู้หรือไม่อุด EGR ทำไม EGR ทำงานยังไงทำไมต้องอุด EGR รายละเอียดเดี๋ยวเรามาดูกันในคลิปนี้เลยแล้วกันเหมือนเดิมครับตามคำเรียกร้องอยากได้กระดานที่ใหญ่ขึ้นอยากได้ขาตั้งจัดให้แล้วแต่ต้องบอกก่อนว่า EP 2 EP 3อะเราถ่ายต่อเนื่องก็คือ1 2 3ถ่ายในวันเดียวกันมันก็เลยไม่สามารถแก้ไขกระดานให้ใหญ่ได้แต่เรารู้อยู่แล้วแหละวันนี้เราก็เลยเพิ่มไซส์ขึ้นมาอีกถ้าอยากได้ใหญ่กว่านี้ก็ ซื้อให้กูแล้วกันทั้งนั้นอ่ะโอเคเข้าเรื่องเลยแล้วกันวันนี้จะมาพูดถึงเรื่อง EGR นะฮะอันดับแรกก่อนที่เราจะรู้ว่าทำไมเราต้องอุด EGR เนี่ยเรามาดูกันก่อนดีกว่าว่า EGR ทำงานยังไง คราวนี้ก่อนที่เราจะไปดูกันจริงจังเลยเนี่ยรู้หรือไม่ EGR ทำงานยังไงคอมเมนต์หน่อยคอมเมนต์เลยเหมือนเดิมเหมือนเดิมไม่เล่นแล้วมุกเก่าๆไอ้10 ปีอะไรไม่เล่นแล้วไม่เล่นแล้วอันนี้จริงจังคอมเมนต์ได้เลยฮะว่า EGR เนี่ยในความคิดของคุณแล้วเนี่ยคุณคิดเลยว่าเฮ้ย ทำไมต้องอุด EGR วะหรือว่าเห็นเขาไปอุดกันเห็นเขาไปล้างท่อ ID กันเห็นอะไร ลองคอมเมนต์ตามความคิดคุณหน่อยว่าเหตุผลใดที่คุณถึงไปอุด EGR เหตุผลใดที่คุณยังไม่อุด EGR ระหว่างนี้พิมพ์ไปเลยนะพิมพ์ไปเลยเดี๋ยวผมจะพูดไปเรื่อยๆก่อนก็หลายๆคนก็จะประมาณว่าคำตอบแบบมาตรฐานสากลโลกเขาจะตอบกันว่าอุด EGR เนี่ยมันก็ รักษาเครื่องยนต์นะแต่ทำลายโลกอะไรประมาณนี้บางคนก็บอกไม่อุดหรอกผมล้างเอาบ่อยๆเอาบางคนก็บอกอุดดีกว่าจะได้ไม่ต้องล้างเลย เดี๋ยวเราจะมาวิเคราะห์กันมาดูขั้นตอนการทำงานของมันกันแล้วก็วิธีการอุดมีกี่แบบอะไรแบบนี้ โอเคคอมเมนต์กันก่อนนะเดี๋ยวผมจะไปไล่อ่านแล้วก็ตอบทุกคอมเมนต์เลยโอเคถ้าคอมเมนต์เสร็จแล้วก็เดี๋ยวมาดูกันไม่มีผิดถูกครับตามความเข้าใจของแต่ละคนหลักการทำงานของเครื่องยนต์เลยนะฮะวันนี้อยู่กับอาจารย์อ้วนอีกแล้ว ปากกาใหม่ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงทุกอย่างใหม่หมด อันนี้คือฝาสูบฝั่งที่อยู่สายพานเนี่ยมูเล่เนี่ยเขาเรียกสูบหนึ่งเอา1 2 3 4สมมติอยู่อย่างนี้นะ อันนี้คือไอเสีย อันนี้คือเทอร์โบ วันนี้จะเน้นว่าเป็นสี่เหลี่ยมนะฮะกลัวไม่สวย ตอนนี้เราย้ายมุมนะฮะมันมีเงาบังโอเค อันนี้คือเทอร์โบนะฝั่งนี้คือท่อไอดีท่อร่วมแล้วกันเอาวาดให้มันดูแบบเป็นท่อร่วมหน่อย หลักการทำงานของ EGR ก็คือปกติเนี่ยอันนี้ก็เป็นท่อไอเสียแล้วกันนะปื๊ด ท่อไอเสีย ส่วนอันนี้เป็นเทอร์โบ เทอร์โบก็จะมีปากแบบนี้ ก็จะต่อมานี่ ปื๊ด อันนี้ก็จะเป็นอินเตอร์ กูนี่วาดรูปสุดยอดจริงๆ
ไม่มีความเหมือน
เอานี่ไงอินเตอร์อย่างน้อยอินเตอร์เหมือนดูดิ อ่ะหลักการทำงานมันก็ประมาณนี้ อันนี้จะดูดอากาศเข้าฟึบฟึบเหมือนโทรโข่ง สมมติเฉยๆสมมติเฉยๆดูดอากาศเข้ามาที่เทอร์โบเทอร์โบก็อัดอากาศมาปึ๊บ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  นี่คือไอเสียท่อออกไป พวกควันเขม่าก็จะไปตรงนี้ แต่ EGR เนี่ยผมบอกก่อนว่า ผมเคยเห็นรถที่เรามาทำอ่ะไม่มี EGR นะ รุ่นที่ยังไม่ใช่รุ่นใหม่ล่าสุดที่เป็น MU-X นะรุ่นเก่าๆเนี่ยไม่มี EGR เลยแต่ถ้า MU-X ตัวล่าสุดที่มาจากสปป.เนี่ยมี EGR แล้วแต่ถ้าเป็นพวก เครื่อง 2,500 3,000 สมัยก่อนไม่มี EGR เลยก็คือฝาสูบหน้าตาเหมือนเราเป๊ะแต่มันปิดมาเลยเขามันไม่มีรอยรู EGR เลยเขาไม่มีมาตรฐานยูโรไงตัวพวกนั้นอะสมัยนั้นอะแต่ตอนนี้คือเขาบังคับแล้วมันเป็นกฎของโลกแล้ว อ่ะคราวนี้ EGR เนี่ยมันก็จะบอกยังไงดีอะถ้าเอาแบบวาดแบบง่ายๆง่ายสุดๆเลยนะก็ประมาณนี้มันก็จะแบ่งตรงนี้ แบ่งออกมา แล้วก็วนเข้ามานี่ งงปะเนี่ยงงปะ ก็จะเป็นแบบนี้ กูก็วาดสวยเหมือนเดิม กูว่าคนน่าจะงงแล้วเดี๋ยวกูเปลี่ยนสีก่อน จริงๆมันต้องสีดำปะวะคราบเขม่า
พี่ก็อธิบายเลยอธิบายไม่งงแล้วถ้าเนี่ยอย่างเงี้ยดูรู้ ก็อธิบายว่ามาจากไหน
มาจากไหนก็นี่ไงก็อันนี้คือเขาไอเสียถูกไหม มันก็เอาแบ่งเนี่ยวนกลับมา เข้าไอเนี่ย ก็คือแทนที่มันจะออกไปเต็มๆ 100% เนี่ยมันวนกลับมา10เท่ากับว่าไอ้นี่ก็เหลือ90อันนี้คือสมมุติเฉยๆนะก็เท่ากับก็เหลือ90อะไรประมาณนี้ EGR มันก็คือแค่นี้นี่จบแล้วสำหรับคลิปนี้ก็ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับมึงต้องห้ามกูไม่ใช่ว่ามึงเดินหนี
อ้าวก็ไปด้วยไง
ไอ้เหี้ยอ่ะดูก่อนทุกคนทำความเข้าใจอ่ะเจาะไปก่อนเจาะไปก่อน อ่ะโอเคหลังจากที่ดูกันไปสักประมาณ 0.0 วิแล้วเดี๋ยวเราจะแนะนำช่างท็อปหน่อยครับช่างท็อปเชิญครับ เอาตบมือต้องตบมือให้มันด้วยไอ้สัตว์โอ้โหตบมือกันเกลียวกาวเลยสัตว์เอฟเฟกต์เนี่ยไอ้เหี้ย โอเค พอจะเข้าใจไหมครับช่างท็อปว่าอันนี้ผมวาดถูกไหมครับ EGR เนี่ย บอกก่อนนะครับช่างท็อปนี่ก็เหมือนไข่ข้างขวาหมดเลยไม่ใช่ <laughs> หัวหน้าช่างหัวหน้าช่าง
ดูจากรูปแล้ว
อันไหนคืออะไรอะลองอธิบายก่อน
อันนี้คืออินเตอร์
เอ้ยนี่เป็นไงกูบอกแล้วว่าอันนี้ชัดสุดเห็นไหม อ่ะ
อันนี้คือเทอร์บู
นี่เป็นไงของจริงกูนี่มันวาดได้สุดยอด
อันนี้คือ EGU อันนี้คือท่อลำเลียง EGU มา IDU
มึงพูดดีๆได้ไหมไอสัตว์
แล้วตรงนี้จะเป็นมอเตอร์
โถไอ้หน้าส้นตู
<laughs> ไปด้วยอ่ะ
มึงไม่ขัดเลยเหรอ
<laughs> อย่าเลย
ไอ้เหี้ยเอาดีๆเอาอธิบายเขาหน่อยเขาดูกันอยู่เอาความรู้
อันนี้คือเครื่องยนต์ใช่ไหม
ฝาสูบถ้าเครื่องยนต์จะอยู่ข้างล่าง
เป็น ฝาสูบ ตรงส่วนตรงนี้จะเป็น header
header อะไรล่ะ
ไอเสีย
โอเค
ก็จะทำหน้าที่ปั่นเทอร์โบก่อน อันนี้มันไม่ได้เกี่ยวอยู่แล้ว
header ไม่มีใบพัดนะปั่นไม่ได้
ไอเสียมันจะมาปั่นจะมาเข้าที่เทอร์โบแล้วมันก็จะปั่นไอดีเข้ามาแต่อันนี้มันไม่ได้เกี่ยวกับ EGR ไงตอนนี้เราคุยเรื่อง EGR ใช่ป่ะ
แล้วมึงพูดทำไมเนี่ย ไอ้เหี้ยพูดเองแล้วบอกไม่เกี่ยวเอง
แล้วมันจะมี ระหว่างตัว header มันจะมีรู หนึ่งที่เอาไอเสียเนี่ยวนเข้ามาที่ตรงนี้ ที่มาที่ท่อไอดี
อืม
จะมาอยู่ที่ตัวมอเตอร์ EGR ก่อน
อืม
ทีเนี้ย จังหวะมอเตอร์ EGR เปิดปุ๊บเนี่ย ไอตัวที่เป็นไอเสียที่เป็นคราบเขม่าที่มันควรจะต้องออกท่อมันจะเข้ามาอยู่ด้านในนี้
อืม
แล้วพอมาเจอกับ ถ้าเป็นของเดิมเนี่ยมันจะมีเป็นระบายไอ จะวนเข้าปึ๊บไอตรงเนี้ย EGR เนี่ยจะเป็นแค่คราบเขม่าดำๆเลยแต่พอเจอกับตัวระบายไอก็จะทำให้เป็นแบบเหนียวๆด้วย จะมาเจอกับ EGR ที่เป็นเขม่าดำอยู่แล้ว
โอเคมึงอธิบายได้ดีมากแต่ว่า
ท่อระบายไอ
มึงอธิบายแบบ ละเอียดเกินไปแล้วคนจะไม่เข้าใจ เนี่ยคือผมบอกเลยว่า อย่างน้อยช่างควรมีความรู้พื้นฐานก่อน นี่ถือว่ามีความรู้พื้นฐานนะครับสามารถปรึกษาได้มาที่อู่ช่างท็อปช่างตังช่างมอสช่างพจน์แนะนำช่างพจน์เนี่ยคืออย่าคุยมาก ถ้าคุยนานๆอาจจะต่อยกันได้เขาเป็นคนแบบนั้น
เฮ้ยแต่บางวันอารมณ์ดีก็อารมณ์ดีนะ
ถ้าเป็นคนอีสานด้วยกันนะได้อยู่
<laughs>
ว้าวบ่อยแต่ถ้าไม่ใช่อ่ะเฮ้ยพี่ขยับเลยขยับเลยกลับรถก่อนกลับรถก่อนจะเป็นแบบนี้เลย
เออว่าบ่อย
คือเหมือนไข่ข้างขวาประยุทธ์อะตาพจน์อะอารมณ์ประมาณนั้นเลย โอเคจากที่ช่างท็อปอธิบายนะฮะก็ถูกเลยแต่ว่าไม่ได้ผิดนะแต่ว่าการอธิบายมันอาจจะลึกซึ้งละเอียดเกินไป คนก็อาจจะมองยากนิดนึง อธิบายง่ายๆ EGR เนี่ยอย่างที่ผมบอกเลยเทอร์โบถูกต้องเนี่ยผมว่าได้สวยมาก มันก็แบ่งเนี่ยแหละแบ่งจากไอเสียเนี่ยเข้ามาเลี้ยง ID ใหม่เพื่อลดตรงนี้ลงคือจากปกติที่ผมบอกว่ามันต้องจ่ายมันต้องออกไป100มันก็จะมีมอเตอร์คุมอยู่ตรงนี้ มันก็จะตัวมอเตอร์เนี่ยก็จะคำนวณจากAir 4 MAP คือหลายๆอย่างอ่ะเราไม่รู้เงื่อนไขมันหรอกมันอยู่ในกล่องหลักมันก็จะคำนวณว่าการเหยียบคันเร่งเท่านี้อากาศเท่านี้ EGR เนี่ยจะเปิดปิดเท่าไหร่เปิดปิดยังไงก็คือจากสมมุติ100ใช่ไหมปกติท่อไอเสียต้องจ่ายไป100สมมุตินะเราทำไมถึงเหลือ90เพราะว่า EGR เปิดวนกลับมา10ถูกไหมถ้า EGR เปิดมา20อ่ะไอ้นี่จะเท่าไหร่ มันก็จะลดลงกันไปอารมณ์ประมาณนี้คราวนี้ประเด็นเลยเนี่ย อันนี้คือหลักการของมันถูกต้องทุกอย่างที่ช่างท็อปอธิบายเนี่ยคือต้องการให้เห็นว่าการอุด EGR อย่างเดียวไม่ได้ช่วยการลดคราบเหนียวที่ท่อร่วมไอดี ไปหยิบท่อร่วมไอดีมาหน่อยตรงนู้น นั่นน่ะท่อหยิบมาได้เลยท่อร่วมไอดี เนี่ยตอนคืนนี่ทำเป็นจับอย่างนี้นะตอนเช้านี่ล้วงแบบเอาหันดูข้างในหน่อยอันนี้คือของแต่งนะฮะ ไม่ดูด้านนี้สิ
ท่อไอดู
เนี่ยอันนี้คือมันจะสะอาดอันนี้คือใช้งานแล้วนะแต่จะสะอาดเนี่ยดูจากคราบกาวคราบอะไรที่สะอาดเพราะอะไรไม่ใช่เพราะอุด EGR นะเอาไปเก็บได้แล้วแค่นี้แหละ
เพราะเราล้างไปแล้ว
เพราะเราล้างไปเรียบร้อยแล้วไอ้สัตว์ ไม่ใช่ที่ช่างท็อปอธิบายเนี่ยหมายความว่า ไอ้ฝั่งเนี้ย EGR เนี่ยมันเอาคราบเขม่าเข้ามามันก็จะเป็นรูปควันแบบเนี้ยมันก็จะเป็นควันเป็นเขม่าเกาะตามถ้อยดีถูกไหม ต่อให้คุณอุด EGR มันไม่ได้หายไปนะ ถูกปะคราบเขม่าอาจจะหายไปจริงแต่สิ่งที่เข้ามาแทนมันก็จะคือไอระบายตรงนี้ที่มันต่อเข้ามาตรงหน้ากองเนี่ยแล้วมันก็ดูดเข้าเทอร์โบเข้าอากาศมาก็จะมีเป็นไอน้ำมัน ผสมกับฝุ่น ก็จะยังอยู่ เข้าใจไหม มันจะยังอยู่ไม่หายไปไหนแต่คราวนี้ ถ้าไม่เอาไอระบายออกไม่เอา EGR ปิดแม่งก็จะเละตุ้มเป๊ะเลยมันก็จะเจอทั้งคราบเขม่าที่เวลาดูแล้วมันดำคราบเขม่าเจอกับน้ำมันที่มาจากไอระบายมันก็จะเหนียวเป็นก้อนแล้วมันก็จะสะสม อะไรประมาณนี้ถ้าอยากจะสะอาดจริงๆซึ่งมันไม่ดีต่อโลกนะคุณก็ต้องเอาไอระบายออกไม่เข้าที่เทอร์โบไม่เข้าที่หน้ากอง แล้วคุณก็ต้องปิด EGR ก็คือตัดตรงนี้ออก งงไหม ไม่งงนะ ก็คือคุณต้องตัดมันออกไปเลยอะทั้งตรงนี้และตรงนี้แค่นั้นเอง ไอเสียก็จะออกนู่นอย่างเดียวไอดีก็เข้านี่อย่างเดียวตามกระบวนการปึ๊บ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 จบแค่นี้เองแต่คราวนี้บางคนก็บอกว่าเฮ้ยพี่ผมไม่เห็นมีท่อแบบนี้เลย อันนี้มันเป็นสมัยเก่าเดี๋ยวผมขอลบก่อน สมัยเก่า ถ้าเป็นสมัยใหม่เนี่ยมันจะเป็นแบบนี้เดี๋ยวลบแป๊บนึง ช่วยจับหน่อยครับ อ้าวฝาสูบหายไอสัตว์แป๊บนึง ไอ้เหี้ยเอ้ย ถ้าเป็นสมัยใหม่เนี่ยมันจะไม่มีท่อข้ามแล้ว อย่างยกตัวอย่างเป็น 1.9 เลย 1.9 เนี่ยข้างในฝาสูบเนี่ย มันจะมีช่องผ่านมาถึงกัน มันก็จะเนี่ยลำเลียงเข้ามาอย่างเงี้ย ปุ๊บแล้วก็จะมามีท่อตัวหนึ่งตรงนี้ แล้วก็จะมีท่อตรงนี้วิ่งเข้ามา ปุ๊บแล้วก็มาเข้าตรงนี้ เวลาอุดก็เลยต้องมาอุดตรงนี้อุดตรงนี้ แล้วก็ยก อุปกรณ์ตรงนี้ออก ตรงนี้ก็จะเป็นมอเตอร์ยังอยู่ เดี๋ยวเราจะเอาของจริงมาให้ดูเลยแล้วกัน ท็อปมายกด้วย ขอบใจมากไอ้ท็อป ช่วยกูได้เยอะเลย
ไม่ก็ยกสิ
โอเค อันเนี้ยมึงหยิบอันนี้ก่อนกูจะได้ไม่ต้องเปื้อน ดีมากอันนี้คือแปรงลบกระดานไอสัตว์อันนี้
อันนี้คือ
อยู่ท่านี้ดิ
สภาพที่อุดมาแล้ว
อันนี้คือที่อุดแล้วเห็นไหมมันมาจากมาทางนี้ดิมาจากฝาสูบมาทางนี้ ปุ๊บ ตรงนี้ก็จะเป็นตัวนี้
คุณลู่
ตัวนี้ก็จะเป็นมอเตอร์
มอตู้
อยู่อย่างนี้ อันนี้มาจากฝาสูบ 1.9 นะมาจากฝาสูบเข้ามานี่ปุ๊บไอ้นี่ก็เข้าคอยดีไป วิธีการอุดบางคนก็ใส่แผ่นบางก็ต้องดูดีผมเคยเจอแผ่นทะลุ บางคนบอกทะลุแล้วเป็นไง ถ้ามันทะลุแบบละเอียดโอเคแต่ถ้าทะลุแล้วเป็นใบๆเข้าไปไปโดนวาล์วโดนลูกสูบเคยเจอมาแล้วมีเยอะแยะไปหาดูหลายๆอู่เจอกันมา ก็ต้องเลือกแผ่นที่คุณภาพ ต่อนะท่านผู้ชมพอดีลูกค้าจะมา ทำรถพวกนี้ โอเค สำหรับแต่ว่าอู่ใหม่จะเฟี้ยวกว่านี้เพราะว่าจะมีที่พักใกล้ๆเลยแล้วก็มีเด็กให้ด้วย
เด็ก18
ประมาณ20ต้นๆ
ใช่เหรอ
20ต้นๆ
18 ก็คุกดิเฮ้ย
ก็มีเพราะถ้า18มันจะติดคุกไงอันนี้
ติดเหรอ18อ่ะ
เออ
18พอดีไม่ได้อันนี้20 กว่า
ไม่ได้ น้อง
ก็วันนั้นลูกค้า โดนไปก็นั่นน่ะลำตั้งแต่ตี 3อ่ะยันเช้าเลยลำโชว์เลยไง20กว่านะใส่ชุดไอ้นี่
ชุดไทยด้วย
ชุดไทยด้วย
กูไม่ไปแล้ว
ไอ้นี่คิดเลยของจริงหรือเปล่าเนี่ยไม่ใช่นะโอเค ก็แนะนำให้อุดแผ่นหนาแบบนี้ก็คือเราจะยกเลิกตัวนี้ออก
คุณลูก
ตัวนี้ก็ยังอยู่จับไว้ก่อนคราวนี้ มันจะมีท่อน้ำรุ่นใหม่จะมีท่อน้ำแล้ว มันก็จะมีกระบวนการการกรองของมันข้างในเนี่ยมันจะมีไม่ใช่ว่าอยู่ดีจะมาวนเข้าโง่ๆนะมันก็จะมีการกรองมีน้ำมาผ่านขั้นตอนอะไรของมันเยอะแยะไปหมด คราวนี้ มีท่อน้ำเนี่ยบางคนก็จะใช้เป็นท่อยางอุด บางคนก็จะใช้ท่อยางแบบวนเข้าที่เดิมก็คือเสียบที่เดิมตรงนี้แล้วก็มาเสียบตรงนี้ อย่างของผมก็จะมีทั้งเป็นตัวอุดน้ำแล้วก็เป็น ตัวแท่งอลูมิเนียมอุดน้ำเหมือนกัน แต่คราวนี้ แบบไหนก็เหมือนกันอุดก็ได้ไม่อุดก็ได้จะต่อตรงอุดมีค่าเท่ากันบอกไว้ก่อนเพราะว่ามันไม่ได้เป็นอะไรเลยอ่ะมันอยู่ที่อุปกรณ์ที่คุณใช้แค่นั้นเองอ่ะเมื่อยัง
นิดนึง
อ่ะโอเคคราวนี้ เราอุดตรงนี้ไปเนี่ยเราก็ต้องอุดฝั่งนี้ด้วย แต่ผมบอกก่อนนะมอเตอร์ยังทำงานอยู่ ต้องบอกก่อน คุณอุดแบบนี้อุดจะแผ่นหนาแผ่นบางไอเนี่ยยังทำงานอยู่แล้วไอคนที่ ด่าสาย Air 4จะมีที่บอกว่าไอเนี่ยมันลวงโลก มันหลอกโลกใส่ไปนู่นนี่นั่นอะไรแบบนี้มีผมจะบอกว่า ไอตัวนี้ช่วยได้เยอะ ถ้าคุณรู้หลักการทำงานของมันถ้าไม่รู้อย่าพูดต้องบอกงี้ก่อนถ้าไม่รู้อย่าพูด ผมเนี่ยเป็นคนหนึ่งที่ ใส่ไอ้ส้นตีนนี่อย่างเดียว โดยที่ไม่อุดก็มี เพราะอะไรรู้ไหมคุณต้องรู้เหตุผลตัวนี้ก่อนผมเคยทำคลิปไว้เยอะแล้ว Air 4 เนี่ยก็จะเสียบที่ Air 4 ก็ถูกแล้วนี่หว่าสาย Air 4 เสียบที่ Air 4 ที่ Air 4 เนี่ยที่ Air 4 จะเป็นหน้าตาแบบนี้อ่ะเดี๋ยววาดก่อนอ่ะมึงวางก่อนก็ได้
แอร์ฟู
Air 4 เนี่ยจะมีสายไฟทั้งหมด5เส้น ตัดไปเลยบวกกับลบ2เส้นสมมุติ2เส้นนี้นะแต่มันไม่อยู่ตำแหน่งนี้แล้วก็เป็นสัญญาณที่รับค่าอากาศเข้ามาเนี่ย1เส้นตัดออกไปส่วนอีก2เส้นเนี่ยวัดอากาศแบบเป็นอุณหภูมิว่ากี่องศา คราวนี้มึงต้องถือมอเตอร์แล้ว
IA2
เขาเรียกว่า IAT ถือมอเตอร์อย่างเดียวก็ได้ ไอตัวนี้มีผลอะไรรู้ไหมในนี้จริงๆมันไม่มีอะไรผมเคยทำคลิปหลายครั้งแล้วมันไม่มีอะไรที่มันแพงเนี่ยแพงสายมันก็จะมีสายแบบถูกแบบแพงก็ไปหาซื้อเอาปลั๊กแท้ปลั๊กเทียมราคามีตั้งแต่200ยัน600 700แล้วแต่คุณภาพที่คุณซื้อ คราวนี้ ตัวนี้จะไปหลอกอุณหภูมิ หลอกยังไงก็ใช้ R หลอกค่ามันเขาเรียก R ไม่ใช่ R อันอื่นไอสัตว์
ผมไม่ได้พูดอะไรเลย
โอเคพอหลอกเสร็จปุ๊บพออุณหภูมิเปลี่ยนอย่างสมมติจาก30องศาเป็น0องศา ปุ๊บเงื่อนไขในกล่องหลักที่มันสร้างไว้ไอตัวนี้จะต้องส่งข้อมูลมาที่กล่องหลัก ไอตัวนี้จะวนกลับมาที่ EGR ถ้าตรงนี้เป็นค่า0ถึง10แล้วกันแต่ละรุ่นจะไม่เท่ากัน ถ้าเงื่อนไขมันได้เนี่ย อุณหภูมิมันต่ำเนี่ย ECU จะไปสั่ง EGR เลยว่าให้หยุดทำงาน stop เข้าใจป่ะจะหยุดทำงานทันทีเลยซึ่งมึงไม่ใส่แผ่นอุดมอเตอร์ทำงานไหมกูถามก่อนอันนี้คือตามความเข้าใจคือมอเตอร์จะไม่ทำงานถูกต้องมอเตอร์จะหยุดทำงาน 100% มอเตอร์จะไม่ทำงานแน่นอน แต่ ฟังไปเรื่อยๆนะมันยังมี ข้อที่แบบเราได้วิจัยได้ test กันมาคราวนี้ตอบปัญหานี้ก่อนว่าอันเนี้ยช่วยได้ ในระดับหนึ่ง แต่คนก็จะพูดว่าอ้าวถ้าใส่อันนี้แล้วปิดได้100เลยก็จบมึงถืออันนี้ต่อ
ไอ้เหี้ยเนี่ยนะ
ไอ้เหี้ยเนี่ยแหละ ในเมื่อมอเตอร์อันเนี้ย มันปิดเป็น0แล้วถ้ามันเปิดคือ100ถูกไหม ถ้าปิดก็คือ0แล้วจะอุดแผ่นทำไม นี่คือคำถามถูกไหม
เปิดตัว
จะใส่แผ่นนี้ทำไมเดี๋ยวฟังต่อแต่อันนี้ตอบก่อนว่าไอ้เหี้ยเนี่ยช่วยได้
ไอ้เหี้ยนี่
ไอ้เหี้ยเนี่ยเขาช่วยได้
ไอ้เหี้ยนี่คืออะไร
แต่คราวนี้ถ้าช่วยได้แล้วจะใส่แผ่นนี้ทำไมเดี๋ยวมาดูต่อ ถ้ารู้เนี่ยต้องรู้ให้ลึกรู้ให้แบบนี้เลยผมอาจจะไม่ได้ถูกที่สุด
นี่
แต่นึกตามภาพผมเอา ถ้ามึงโยกอยู่อย่างนี้ก็ไม่มีใครฟังกูหรอกไอ้แต่ก็ดูมึงอะมึงมองอะไรวะไอ้เหี้ยวางลงอันเนี้ย
มองต่อ
อ๋อดูต่อ
แล้วเนี่ยเดี๋ยวกูก็ต้องไปแบบไปย้อนให้มึงแบบว่าดู
เดี๋ยวก็ต้องมาเอาต่อบินไปด้วยมีเสียง หน่อยไอ้เหี้ย ต้องรู้ให้ลึกรู้ให้แบบนี้เลยผมอาจจะไม่ได้ถูกที่สุดแต่นึกตามภาพผมเอา โอเคทำไมตัวนี้ช่วยแล้วทำไมยังถึงต้องใส่แผ่นอีกผมจะบอกลูกค้าเสมอว่า ภาพอาจจะ drop ลงนิดนึงนะครับเพราะว่ากล้องมันร้อนโอเคนะก็ อย่างที่บอกถ้าใส่สายนี้ช่วยได้แล้วทำไมต้องมาอุดอีกผมจะบอกลูกค้าเสมอว่า ถ้าพี่ไม่อยากรื้อสำหรับรถที่ไม่อยากรื้อไม่อยากเปลี่ยนมิติเดิมของรถเลยเนี่ยใส่แค่สายพอช่วยได้ในระดับหนึ่งประมาณ 60-80% เพราะว่า ไม่ต้องอุดอะรถเขาก็ขับได้กันไป10 ปีถูกปะแล้วสายใส่สายเนี้ยไปเนี่ยแล้วมอเตอร์มันหยุดทำงานอะ มันก็ต้องดีกว่าปะก็คือเหมือนอารมณ์แบบ เขาเรียกว่าไงอะ 60% อะ 70% ก็ดีกว่าไม่อุดแล้วก็ดีกว่าอุดช่วยโลกด้วยช่วยตัวเองด้วยไอ้ที่แปลกๆ โอเค ทีนี้นะฮะ ที่ผมบอกว่าทำไมตัวนี้ถึงไม่ 100% ในเมื่อค่าตัวนี้เป็นศูนย์แล้วมันเป็นอย่างนี้ไอ้ตัวนี้เวลามันทำงานเนี่ยต้องถืออันนี้แล้วแหละ เวลาทำงานเนี่ยมันจะเป็นวาล์วมันก็จะเปิดแบบนี้ปึ๊บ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 แบบนี้ถูกไหม ถ้าสมมุติ มอเตอร์มันกลายเป็นศูนย์แล้วอ่ะมันก็จะดูดกลับมาปึ๊บกลายเป็นศูนย์เลย ทุกคนก็บอกว่าอ้าว ลมมันมาจากด้านนี้ดันเข้าไปก็ดันไม่ได้มันดันออกมาไม่ได้อยู่แล้วถูกไหมก็เลยเฮ้ย ก็ไม่ต้องใส่แผ่นอุดก็ได้นี่ แต่ อย่าลืมนะครับว่า ฝั่งนี้ข้างใต้เนี่ยมันไปเข้าตรงเนี้ยมันไปเข้าที่คอยดี ซึ่งรถ 1.9 เนี่ย บูทมัน 30 ต่อให้ 10 ปอนด์นี่ก็ไม่น้อยนะ มันก็จะมีดันใบออกมาปื๊ด เข้าใจป่ะต่อให้มอเตอร์อยู่เป็นศูนย์แล้วอะลมที่มันดันแรงยังไงมันก็ดันหนักอะเข้าใจป่ะ
สู้กัน
มันสู้กันอะไอ้นี่ไอ้ที่นี่ก็ดึงศูนย์ไอ้ที่นี่ก็ดันออกมา มันก็จะเปิดแง้มๆหน่อยนึง10 20 30แล้วแต่ยังไงก็ต้องน้อยกว่า มึงจะร้องเป็นเพลง เดี๋ยวตัดแน่นอนเลย
เหี้ย
มาแน่นอนเลย
10 20 30 40 10 20 30 40ผมมีบัตรเงินผมมีบัตรทองผมมีบัตรรับรอง
ผมมีบัตร30
มึงยังไม่ได้เลยไอ้เหี้ยตากล้องหัวควยจริงๆมา
ไอ้ปัน
อันเนี้ยเปิดมาอย่างเงี้ยมันก็จะดันสู้ ถึงบอกว่า ต้องใส่แผ่น คือถ้าอยาก 100% ใส่แผ่นเถอะ แต่ถ้าบอกว่า อยากใจนึงแบบอุดก็ได้ไม่อุดก็ได้อย่างน้อยใส่สายไว้ไม่กี่ร้อยช่วยได้ แล้วก็จะมีคนบอกว่า แล้วจะใส่ไอ้ที่นี่ทำไมมึงอุดแผ่นก็จบ ถูกป่ะ อุดแค่แผ่นหนาๆเนี่ยจบแล้วไม่ต้องอุดแผ่นบางหรือจะอุดแผ่นบางก็แล้วแต่แผ่นบางก็มีโอกาสทะลุได้ก็แล้วแต่หรือจะอุดแผ่นหนาไม่ต้องใส่นี่ แต่ถ้าคุณไม่ใส่นี่เกิดอะไรขึ้น
มอเตอร์ทำงานอยู่
ไอ้นี่ก็ยังทำงานอยู่
ทำงานตัวเปล่า
ก็ทำงานตัวเปล่าๆทำงานทุกการเหยียบคันเร่งมันก็จะปึ๊ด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 ไป แต่ถ้าคุณใส่แล้วไอ้นี่ด้วย มันก็ทำงานนะแต่มันเปิดไปไม่ได้หรอกมันมีแผ่นปิดอยู่มันก็จะดันออกมาไม่ได้เลยอาจจะดันได้นิดเดียวแต่ดันไปก็ไม่มีผลอะไรแล้วเพราะว่ามันก็ทะลุไปไม่ได้เพราะว่าเรามีแผ่นปิด ก็จะเป็นประมาณนี้ ถึงบอกว่า ในเซ็ตของผมเนี่ยทำไมผมอุด EGR 1,000 กว่าบาทครับ ผมมีสายมีแผ่น มีตัวอุดน้ำหรือว่ามีท่อน้ำวนแล้วแต่รุ่น มันก็จะครบเซตบางคนก็งงโอ้ยพี่ที่นู่นอุด300 500มึงไปเถอะไปเถอะไปอุดกันเอาเองมันไม่ได้ของยากเลยแต่
อืม
ผมไม่ได้อุดแบบที่300อ่ะบอกแค่นี้ดีกว่ามันมีรายละเอียดมากมายหลายอย่างจริงๆอ่ะ ยังไม่พอเท่านั้น บางคนจะบอกว่า แล้วพี่จะใส่สายทำไมครับทำไมพี่ไม่ remap ปิดยกเลิกไปเลย มันอยู่ที่ความพึงพอใจของแต่ละคน ผมถามทำไมคุณไม่ remap ทำไมถึงใส่กล่องมีเหตุผลมากมายทำไมคุณใส่กล่องถึงไม่ remap ก็มีเหตุผลมากมาย ซึ่งมันก็แล้วแต่คนไอ้ที่นี่แค่เสียบมันจะยากเย็นอะไร เอาถูกไหมก็แค่เสียบอะแล้วไม่กี่ร้อยกับแผ่นอุดจบแล้ว แต่บางคนบอกพี่ผมไม่อยากให้มอเตอร์ EGR ทำงานเลย ทำยังไงดี แบบว่า ไม่อยากให้มันอยู่เลยอยากให้มันโล่งๆด้วย ขายของนิดนึง เรามีกล่องหลอก
อันนี้หายไปแล้วนะ
ยังไม่หายดิ เราจะหันปลั๊กมาให้ดูก่อนว่าปลั๊กมันตรงกัน
หาย โอเค
หันปลั๊กมา
หนัก
เห็นไหม ก็คือดึงปลั๊กออกแล้วยกตัวนี้ออกไปเลยแล้วก็จะเป็นแผ่นอุดแทนแล้วก็เสียบตัวนี้เข้าไป ไอ้นั่นก็จะไม่ทำงานละ เพราะว่าไอ้นั่นก็ยกไปเก็บในบ้านได้เลยถูกป่ะ
ก็คือแผ่นปิดข้างล่างถูกไหมแผ่นปิดจากที่คอยดี
ก็ปิดมาปิดรูนี้แทนถูกไหมแล้วก็เสียบตัวนี้เข้าไปเลยก็จะยกเลิกการทำงาน 100% ก็ไม่มีอะไรเลยเนี่ยจบแล้วแค่นี้เอง นี่คือการทำงานของ EGR และนี่คือตัวหลอก EGR แบบเจออย่างเคสล่าสุดลุง มอเตอร์ EGR เสีย
อืม
เอาขึ้นมาใหม่ก่อน ไอ้นี่เสียเข้าศูนย์ 4,000 6,000 8,000 มีคลิปอยู่ถ้าติดตามผมจะเห็น
อืม
ก็มาหาผมก็เจอตัวนี้ไปไม่กี่ร้อย
อืม
ไม่กี่ร้อยแต่ว่ามันต้องใส่คู่กันก็ตกพันกว่าบาท
อืม
จบจากแทนที่จะโดนหลายพันแต่คราวเนี้ย เขาไม่ได้อุดนะเขาแค่ใส่ตัวหลอกไปมอเตอร์มันก็ ยังอยู่
อืม
มันก็จะมีดันสู้ดันอะไรของมันอยู่ถ้าอยากจบ 100% ก็ใส่แผ่นด้วยใส่นี่ด้วยใส่นี่ด้วยก็จบ แต่ถ้าคนบอกว่าผมไม่ใส่อันนี้ได้ไหมครับได้ไม่อันนี้ก็คือถ้าคุณดูคลิปมาตั้งแต่ต้นคุณจะรู้ว่าไอ้นี่ ต้องใส่ไหมไอ้นี่ช่วยอะไรไอ้นี่คืออะไรคือถ้าคุณดูคลิปหมดอ่ะคุณจะไม่มาถามผมว่าผมต้องใส่อะไรบ้างอะไรแบบนี้ คุณต้องคิดเอาแล้วเพราะรถคุณถูกไหม แล้วมีอะไรอีก ก็หมดแล้วนะ EGR เนี่ยจบแล้ว
อยู่
ก็จบแบบง่ายๆเลยสรุปอีกครั้งหนึ่งเท่ากับว่า แผ่นอุด สาย ตัวนี้ทุกอย่างมีหน้าที่ของมัน แล้วก็ สรุปเลยไอ้คราบเขม่าเนี่ยที่อยู่ในนี้อยู่ในนี้เยอะๆเนี่ยอยู่ในนี้อยู่ในนี้ ไม่ได้เกิดจาก EGR อย่างเดียวเกิดจากไอระบายด้วย เกิดจากไอระบายด้วยเพราะว่า เขม่าควัน กับไอน้ำมันมาเจอกันจะเป็นอะไรล่ะโกโก้คันไปเลย
ใช่
ประมาณนั้น สรุปแล้วถ้าจะอุดให้จบอย่าลืมไอระบาย ส่วนไอระบายจะอุดวิธีไหนก็ติดตามกัน
อุดไง
ไม่อุดไม่อุดไม่อุด
ต่อไป
ไม่อุดไม่อุด
ไม่อุด
ก็จะอุดวิธีไหนก็ติดตามกันต่อไปไง
อุดด้วยเหรอ
เราใช้คำว่าอุดเหรอ
ก็เขาไม่อุดกันไง ก็เดี๋ยวคนจะได้อยากดูไงเฮ้ยมันต้องอุดด้วยเหรอกูพูดผิดเอาง่ายๆกู
อ๋อ
อ๋อ
พูดผิด
อ่า
ไอ้ระบายจะทำวิธีไหนก็ติดตาม EP ต่อไปแต่ไม่ใช่ EP ต่อไปแน่นอนเพราะ EP หน้า เราจะมาพูดถึง เดี๋ยว ก่อนจะไป EP หน้าพามาดูนี่ก่อนดีกว่า เนี่ย มาดูนี่ เนี่ยอย่างใน 1.9 เนี่ยมันจะฝั่งนี้มาทะลุฝั่งนี้เนี่ยนี่คือ EGR เดิม เนี่ยนี่คือ EGR เดิม ที่มันเป็นจะงอยขึ้นมาเนี่ยแล้วก็มาลงแล้วก็มาเข้าตรงข้างหลังเนี่ยเข้าใจป่ะ เนี่ยแหละ 1.9 เนี่ยจะได้เห็นชัดๆก็ EP ต่อไปเราจะมาพูดถึง
อืม
มันเป็นเทคนิคการพูดไง
อืม
ให้ดูตื่นเต้นเหมือนกูพูดผิดแต่จริงๆแล้วกูก็พูดผิดแต่แหละ EP หน้าเราจะพูดถึงรู้หรือไม่ ลิ้นปีกผีเสื้อเนี่ย ทำงานยังไงรู้หรือไม่ลิ้นปีกผีเสื้อช่วยอะไรลิ้นปีกผีเสื้อเนี่ยจำเป็นไหมลิ้นปีกผีเสื้อเนี่ยต้องถอดออกไหมหรือว่าต้องใส่ไว้ EP หน้าเราจะมาดูกันว่า สรุปแล้วรู้หรือไม่ เอาพูดสิไอสัตว์
อ่ะรู้หรือไม่อ่ะ
ลิ้นปีกผีเสื้อไงมันก็พูดไปดิ
ลิ้นปีกปีก <laughs> ลิ้นปีกผีเสื้อทำงานยังไง
นั่นแหละ EP หน้าเดี๋ยวจะมาดูกันว่าไอ้ลิ้นผีเสื้อเนี่ย ที่มันอยู่คู่กับ EGR มาเลยเนี่ยตรงคอ ID เนี่ยมันทำหน้าที่อะไร
อืม
มันจำเป็นไหมไม่มีได้ไหม
อืม
มีข้อดียังไงข้อเสียยังไงเดี๋ยวมาดูกันใน EP ต่อไปสำหรับ EP นี้ก็ลาไปก่อนฝากไว้ด้วย EGR เนี่ย ก็อย่างที่ดูมาแหละครับแค่นั้นเองแล้วก็ จะล้างจะอุดที่ไหนก็ได้แล้วแต่ทั่วโลกทำไปเถอะ ผมไม่ได้ จำกัดเลยว่าจะต้องทำที่ผมมาให้ความรู้ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยเพราะว่า ถ้าคนดูน้อย คน ไลค์น้อยแชร์น้อยอะไรพวกนี้เราก็อาจจะแบบไม่ทำนะ EP หน้าอะไรแบบนี้ใช่ไหม
ขี้เกียจ
มัน
น้อยใจแล้ว
ไปกลับเลยบ้าง
อืม
ฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยได้ประโยชน์แล้วอ่ะแล้วเดี๋ยว EP ต่อไปก็จะมีลิ้นมาเดี๋ยวจะไปนู่นไปนี่อะไรก็ว่ากันไปแล้วก็ยังไงก็ฝากคอมเมนต์กันหน่อยแล้วกันแล้วก็ฝากอะไรอีกดีวะ เอาฝากมาทำรถที่อ้วนจูเนอร์ด้วยนั่นแหละฮะ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องลาไปก่อนสวัสดีฮะ
I'ma make a couple stacks, do exactly what I want to. Mix a couple tracks, get a lady that I'm drawn to. Turn up to the max, getting faded till I'm gone, dude. I do what I want, couldn't stop me if you wanted to. I just work hard, yeah, harder than the rest. Some people say I'm lucky, others saying that I'm blessed. But I keep my head down, cause I crave progress. You ain't never gonna stop me, cause it's my conquest. And I'm never gonna rest, yeah. And y'all don't know that I'm a soldier. I always felt like I'm alone, yeah. When everybody thinks they know.